โอเค อ่ะ อีกในหนึ่งนะฮะหนึ่งศูนย์สาม โอเค อ่า อีกในหนึ่ง องค์ธรรมของกัตตุบทได้แก่อ่านเราเราอ่านไปด้วยกันนะ
ค่ะ
หนึ่ง อกุศลนานาคณิกะเจตนาสิบสองเป็นปัจจัยองค์ธรรมของสัมปทานบทได้แก่อกุศลวิปากจิตเจ็ดนามขันธ์สี่อปายะปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบัน อ่ะอย่าเปิดนะดูนี่ก่อน อ่ะข้อหนึ่งเนี่ยทำ อกุศล เจตนาสิบสอง ไอ้คำที่ขีดเส้นสีแดงเนี่ยนานาคณิกะไงขนาดต่างกันอ่ะใช่ไหม อ่า นานาบุกขณะ โอเคนะ อ่า ส่งผลเป็นอกุศลวิบากเจ็ดอกุศลวิบากเจ็ดเนี่ยเห็นไม่ดีได้ยินไม่ดีรู้กลิ่นไม่ดีเป็นต้นถูกไหมเจ็ดดวงบนอ่ะ สีเขียวๆนั่นแหละเพราะทำเหตุจากอะไรทำอกุศลกรรมมานะ อันนี้นามนะเจ็ดดวงนี้เป็นนาม รูปส่งผลทั้งนามทั้งรูปเลยใช่ไหม กรรมชรูปดูนะฮะ ปกติเราจะให้ว่าอะไรปฏิสนธิกรรมชรูปปวัติกรรมชรูปใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมีคำนี้เข้ามา อ่า อ่าคำว่า นี่ อ่า อปายะใช่ไหมฮะอปายะใช่ป่ะนำเข้ามา
ค่ะ
อันนี้ก็มีคำว่า
ปวัตติอนิฏฐะ
มีอนิฏฐะเติมเข้ามาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ย ส่งผลในปฏิสนธิการเนี่ย นำเกิดในอบายนะอปายะเนี่ย ส่วนในภวัติการเนี่ยเป็นอนิฏฐานะ อารมณ์ที่ไม่น่ายินดีถูกไหม
ค่ะ
อ่า ก็ไปอยู่ในนั้นก็ไม่ได้ยินดีหรอกในภวัติการอ่ะ
ค่ะ
ส่งผลที่สองการเนี่ยนะ ปฏิสนธิการภวัติการถูกไหม
ค่ะ
อืม อันนี้ก็แน่นอนแล้ว อารมณ์ก็ไม่ได้ยินดีเราเอ่อถูกคนทรมานเอ่อประหารประหารต่างๆถูกไหมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ยินดีไงอนิฏฐะไม่ดีถูกไหมฮะ
อืม
โอเคพอนะ อ้าวทีนี้ต่อไปหน้าร้อยสี่เนี่ยอันนี้ขอเร็วนิดนะนะเอ่อพูดถึงกุศลเจตนายี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ไปเลยนะ อ่าเราอ่านสามข้อเลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะ อ่านไปด้วยกันนี่แหละสองติเหตุกะอุกัฏฐะมหากุศลนานาคณิกะเจตนาสี่เป็นปัจจัยอเหตุกะกุศลวิปากจิตแปดมหาวิปากจิตแปดนามขันธ์สี่กามสุคติปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐะกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันสามติเหตุกะโอมักกะและทวิเหตุกะอุกัฏฐะมหากุศลนานาคณิกะเจตนาแปดเป็นปัจจัย อเหตุกะกุศลวิบากจิตแปดมหาวิบากเอาใหม่นะมหาวิบากญาณวิปยุตตจิตสี่นามขันธ์สี่กามสุคติปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบัน สี่ทวิเหตุกะโอมกะมหากุศลนานัคคณิกะเจตนาสี่เป็นปัจจัยอเหตุกะกุศลวิบากจิตแปดนามขันธ์สี่ กามสุคติอเหตุกะปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันเอาแค่นี้ก่อนนะ อันนี้เกิดจากกามกุศลแปดนะแต่เขาแยกเป็นข้อๆอ้าวไล่ทีละข้อเลย ข้อสองเนี่ยติเหตุกะนี่ขณะทำนะมุญจะอุกฐานนี่หลังทำพูดรวมๆไปเลย ข้อสามเนี่ยจะมีสองคู่นะอันนี้ขึ้นหัวไว้ก่อนนะ เขาถือว่าเสมอกันนะมีแลกกันอยู่เห็นไหม มีสองคู่นะเอ่อข้อสามนี่มาไม่เขียนนะรู้รู้เองนะ ตอนทำเนี่ยคันมุญจะเนี่ยติเหตุนะแต่หลังทำแล้วเป็นโอมกะชั้นต่ำ กับอีกคู่หนึ่ง เอ่อตอนทำเนี่ยมุญจะเนี่ยทวิเหตุใช่ไหม ไม่ประกอบด้วยปัญญาแต่ว่าหลังทำแล้วอุกถะ สองคู่นี้ถือว่าเสมอกันนะเขาเอาไว้ชุดเดียวกันนะเออลืมบอกไปนะเออข้อสองเนี่ยเลขสี่นี่คือมหากุ ญาณสัมยุตสี่นะ เขาเขียนสี่สี่เนี่ยเห็นไหม โอเคแล้วข้อสามเนี่ยเขียนเห็นเขาเขียนแปดใช่ไหม แปดเนี่ย เอ่อข้อชุดแรกเนี่ยนะจะเป็นติเหตุใช่ไหมแล้วก็โอมกะแล้วก็ข้างหลังทวิเหตุก็อย่างละสี่ดวงไงเขาเขียนรวมแปดถูกไหมฮะ แปดนี่คือมหากุศลญาณสัมยุตสี่แล้วก็มหากุศลญาณวิปยุตสี่ใช่ป่ะ อ่าก็พูดรวมโอเคนะ อ่านี่พูดหัวไว้ก่อนนะเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะ ข้อสี่นี่ต่ำสุดเลยนะฮะ ขณะทำมุญจาเนี่ยทวิเหตุไม่ประกอบด้วยปัญญาแต่ว่าหลังทำแล้วก็โอมกะด้วยถูกไหม อ่ามาฟังใหม่ อ่า ถ้าเรียงข้อนะข้อสองนี่ดีสุดนะฮะ แล้วสามสี่มันต่ำลงมาเรื่อยๆอ่า โอเค มา ข้อสองเนี่ย ตอนทำติเหตุเนี่ยมีปัญญา หลังทำแล้วเนี่ยอัปปละเจตนาเนี่ยเราพูดรวมไปเลยนะไม่ต้องมาหลังทำแล้วนานๆไม่นานไม่ต้องพูดนะ
ค่ะ
พูดรวมๆไปเป็นอุกถะใช่ไหมอุกิจเลยอะกุศลชั้นสูง ไม่มีอกุศลเข้าเชื้อปน เนี่ยองค์สี่นี่คือมกูสามสี่นะฮะส่งผลเนี่ยสิบหกดวงอันนี้อันนี้ดีเลยนะฮะ อเหตุกะกุศลวิบากแปดมหาวิบากแปดเออโยมดูนะต้องมาทำคอมคอมมาไว้นะ ตรงนี้นามนะ ใช่ไหมคำคอมมาให้ด้วย อเหตุกะกุศลวิบากแปดกับมหาวิบากแปดโยมเห็นไหมฮะเขาปิดท้ายว่านามขันธ์สี่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเขาทำคอมมาไว้สิอันนี้นามนะ แล้วรูปดูนะฮะมันมีสองการนะตรงตรงนี้ยังไม่มีอสันนะมันยังไม่เกี่ยวนะอสันมันต้องฌานถูกไหม ถ้ายังไม่ดูไอ้กามสุคติที่เส้นสีแดงเนี่ย เอ่อ ส่งผลในปฏิสนธิการถูกไหมฮะ แต่เขามีกามสุคติมาเติมหน้าไว้เห็นไหม นามเกิดขณะปฏิสนธิเนี่ยเป็นกามสุคตินะ อันนี้ดีนะฮะ กามสุคติปฏิสนธิกามชรูป เอ่อกี่เส้นไม่ครบขอขีดเพิ่ม ในประวัติการล่ะเป็นไงมาดู อ่านี่นี่ ประวัติเราขีดเฉพาะตรงที่เขาคำพูดที่ที่แทรกเข้ามาเนาะ อิทธะใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ ประวัติอิทธะกัมมชรูปอิทธานี้อารมณ์ดีอารมณ์ที่ดียิ่ง เมื่อกี้อบายเมื่อกี้เนี่ยในอกุศลน่ะ อนิฏฐะใช่ป่ะ อ่าจบนะ นำเกิด ดีปฏิสนธิการเนี่ยคือปฏิสนธิก็ไม่ใช่รูปกามสุคติไงดีนะ ในประวัติการก็อารมณ์ที่ดียิ่งอ่ะถูกไหมอ่ะ ข้อสามมีสองคู่ อ่า ตอนทำ ติเหตุเอาคู่หนึ่งก่อนนะ ตอนทำโยมดูเองนะข้อสามอะติเหตุเนี่ยมุญจะได้ประกอบด้วยปัญญาถูกไหม แต่หลังทำแล้วเป็นโอมกะชั้นต่ำ อ่าอีกคู่หนึ่งนี่นี่ ตอนทำ ทวิเหตุนะฮะไม่ประกอบด้วยปัญญา แต่หลังทำแล้วเนี่ยอุกถานะดีเลยนะเนี่ยชั้นสูง ไม่มีอกุศลเข้าเจือปนไม่เสียดายไม่คิดถึงความเหน็ดเหนื่อย เกิดความปีติยินดี นะอันนี้ชุดหลังหลังชุดหลังเนี่ยหลังทำแล้วดีนะอุกถาเห็นไหม แต่ผลเป็นไงมาดู อันนี้แปดรู้นะเขียนไปด้วยนะแปดเนี่ยเป็นปัจจัย ผลเป็นยังไงลดแล้วนะ อเหตุกะ กุศลวิบากแปดแต่ก็ยังได้อยู่นะฮะเห็นดีได้กินดีรู้รู้รสดีถูกไหม แต่หลังจากนี้ล่ะเดี๋ยวดูมหาวิบากญาณวิปยุตจิตสี่ถูกลดแล้วนะ วิบเลยอ่ะใช่ไหม เออ จบตรงนามขันธ์สี่นะ เออคนคอมมาให้ด้วยต่อไปนี้เป็นรายการมสุคติปฏิสนธิก็ไม่ใช่รูปเหมือนข้อบนเลย แล้วก็ในประวัติการก็ดีถูกไหมฮะยมขีดเส้นอิทธะให้ด้วย อ่าอิทธะตัวเนี้ย ปวัติอิทธะกัมมชรูป ข้อสี่นะ อ้าว ข้อสี่นี่ต่ำสุดนะ ตอนทำทวิเหตุกะใช่ไหม อย่างอ่อนเลยนะเนี่ย เอ่อตอนตอนทำขณะทำมุญจาเนี่ยมุญจาเจตนาเนี่ยไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นกุศลอย่างอ่อนสุดใช่ไหมหลังทำแล้วก็เป็นโอมกะชั้นต่ำ ตรงตรงอปราเจตนาเนี่ยเกิดความเสียดายความ เหน็ดเหนื่อยบ่นโอ้อวดแข่งดีมานะทิฏฐิ อันนี้พูดอ่านตามหนังสือนะ ไอ้ชั้นมัชฌิมตรีอ่ะ เขาก็พูดประมาณนี้นะที่อาจารย์ท่านเด็กเขาสรุปไว้อ่ะ ส่งผลกี่ดวงมาดูนะทีนี้ลดลดวูบเลยนะ เหลือกี่ดวงเนี่ยอเหตุกะกุศลวิบากจิตแปดเท่านั้นเองนะ มหาวิบากไม่มีเลยนะใช่ป่ะ ได้แค่เห็นดีได้ยินดีอย่างเดียวนะนี่ต่ำต่ำสุดนะ เอ่อรูปเป็นยังไงมาดู อันนี้รูปนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ยโยมดู กามสุคติ แต่เป็นอเหตุกะนะถูกไหม
อ๋อ
เออ ไอ้กามสุคติมันก็พอดีอยู่แต่เป็นอเหตุกะมันไม่ดีไง
บ้าใบบอดหนวก
เออประมาณนั้นแหละ กามสุคติอเหตุกะปฏิสนธิกัมมชรูป
อืม
แล้วในภวัติการก็ยังพอได้อยู่นะภวัติอิทธะกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันพอนะ
ค่ะ
อ่า พอพอแค่นี้พอละเดี๋ยวต่อไปจะเป็นฌานแล้วนะ อ่าทีนี้แหมเรื่องเยอะด้วยทันป่ะไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวก็พยายามให้มัน เออ เอาเอา เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอไปดูชั้นชั้นนี้แหละเขาส่งผลยังไงมาดูนี่นี่เดียวนี่เดียวนะ เออ เขาส่งผลยังไง อันนี้เราส่งไลน์ไปแล้วนะ เนี่ย อันนี้จากหนังสือนะฮะในหนังสือไม่ใช่ไม่ใช่มติใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยหนังสือนั่นแหละ หน้าสองสี่สามนั่นแหละแต่นี่เราส่งไลน์ไปแล้วนะ ส่งผลการส่งผลของติเหตุกะอุกถะกุศลเป็นต้นนะอันนี้ อันเนี้ยมันมาจากข้อข้อสองเราเมื่อกี้เนี่ย ที่ว่าดีที่ว่าดีสุดนะหน้าร้อยสี่มาดู การส่งผลของติเหตุกะอุกถะกุศลในปฏิสนธิการคือให้ได้มหาวิบากญาณสัมปยุตจิตสี่เป็นติเหตุกะปฏิสนธิหมายถึงให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นสูง ให้ผลสองการนะเห็นไหม ส่วนในปวัติการเนี่ยนั้นให้ได้อเหตุกะกุศลวิบากแปด มหาวิบากแปดรวมสิบหกเป็นผล หมายถึงเอ่อเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นสูงแล้วเนี่ยก็ย่อมได้รับอารมณ์ต่างๆที่ดี มีการเห็นการได้ยินเป็นต้นพอต่อไปข้อสามนะ มีสองคู่เห็นไหม อ่าข้อสามมีสองคู่นะ การส่งผลของติเหตุกะโอมกะกุศลและทวิเหตุกะอุกถะกุศลทั้งสองนี้ ในปฏิสนธิการเนี่ย ให้ได้มหาวิบากญาณวิปยุตตจิตสี่เป็นทวิเหตุกะปฏิสนธิ หมายถึงให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นกลาง ส่วนในปวัติการนั้นเนี่ยให้ได้เหตุกะกุศลวิบากแปดและมหาวิบากญาณวิปยุตตจิตสี่ รวมสิบสองเป็นผลหมายถึงเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์หรือหรือเทวดาชั้นกลางแล้วย่อมได้รับอารมณ์ต่างๆดีอย่างปานกลาง มีการเห็นการได้ยินเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะ อันนี้อ่ะเปิดหน้าผิด นี่ อันนี้เราส่งไลน์ไปนะไปเปิดดูได้นะ
พระอาจารย์ส่งเมื่อไหร่คะ
เออส่งพร้อมกันในอัลบั้มอ่ะ เป็นอัลบั้มที่สอง
เร็วๆเอ๊ะทำไมไม่เห็นนะคะ
เห็นไหมเออตอนนี้ตมาเนี่ยอัลบั้มของเราในห้องไลน์มันเต็มร้อยไปแล้วมันมันไม่ให้ละ
เอาแล้วมันส่งที่ไหนคะ
ส่งส่งส่งแบบโน้ต
อ๋อโน้ตนะโน้ต
ทีนี้โน้ตเนี่ยมันจะไม่ให้เกินยี่ยี่สิบรูป
อ๋อโน้ตอยู่ในโน้ตนะคะ
เออมันบังคับไง
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่โน้ต จะต้องส่งไปสอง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 โน้ตนะ
จ้าจ้า
ต้องเอาโน้ตที่สองอ่ะแต่มันจะมีวงเล็บไว้
ได้ค่ะ
วงเล็บไว้เพราะโน้ตมันบังคับไงมันไม่ให้เยอะไง
อืม
แล้วรูปที่มันเกินเราต้องเออเอายี่สิบใช่เลยต้องส่งสองสองอัลบั้มเออ
อ๋อเห็นละ โอเค
เพราะในห้องเรามันเต็มร้อยไปแล้วนะเพราะเป็นอัลบั้มมันเลยไม่ยอมไม่ไม่ส่งส่งไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมใช่ใช่ อืม
ร้อยอัลบั้มไปแล้วนะเนี่ย
อืมร้อยแล้วจ้า
<laughs> เออร้อยร้อยแล้วจ้าอืม
ร้อยแล้วจ้า
อ้าวต่อ เอ่อ การส่งผลอันนี้อันนี้ต่ำสุดนะ
ค่ะ
การส่งผลของทวิเหตุกะโอมกะ ทวิเหตุด้วยตอนทำอ่ะหลังทำก็โอมกะต่ำอีก
ค่ะ
กุศลในปฏิสนธิการเนี่ยได้ให้ได้อุเบกขา สันติรณะกุศลวิบากเป็นอเหตุกะปฏิสนธิอันนี้ไม่ดีเลยเนี่ย หมายถึงให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นต่ำกล่าวคือเป็นมนุษย์พิกลพิการมีใบ้บ้าบอดโหนกเป็นต้นหรือเป็นเทวดา ชนิดวิปาติกะอสุราซึ่งจัดเป็นซึ่งจัดอยู่ในจำพวกเทวดาผีส่วนในประวัติการนั้นให้ได้อเหตุกะกุศลวิบากแปดเป็นผลเท่านั้นหมายถึงได้รับอารมณ์ต่างๆมีการเห็นการได้ยินเป็นต้นดีอย่างสามัญ เออ เราเห็นคนไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเราจะนึกว่าอะไรนึกว่าทำอกุศลมาใช่ไหม ถ้าเราเห็นข้างนอกอ่ะใช่ป่ะหรือว่าเอ๊ะคงทำฝ่ายไม่ดีมาทำอกุศลมาจริงๆไม่ใช่นะเนี่ย ทำกุศลที่ไม่สมบูรณ์ เอออันตรายเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอเคพอนะอ่ะอันนี้ไปหาอ่านทีหลังได้เนาะ แล้วไอ้เนี่ยมันมีเยอะนะเราไม่มีเวลาอ่านนะโยมใหม่เนี่ย
ค่ะ
ทำกุศลมีให้ได้ติเหตุใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อจะมีกรรมสกตายานกับวิปัสสนาญาณไง
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็จะอธิบายว่าทำไงทำไงเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะไปอ่านเองได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อืมว่าขึ้นผิดอีก เนี่ย
โอ้ยลมเย็นนะ
แล้วแล้วอีกหน้านี้อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณเห็นไหมฮะ
เย็นลมโชย
แต่ในชีตที่อาจารย์เขาทำมามันเอาย่อๆมาไง
ค่ะ
แต่ที่ละเอียดต้องอ่านตรงนี้ หน้าสองสามเก้าเนี่ยอันนี้เป็นเป็นวิปัสสนาญาณเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำยังไงให้ประกอบด้วยติเหตุอ่ะ
อืม
เออเนี่ย โอเคแล้วไอ้ตรงนี้นะแถมนิดนึง ในเจตนาสองการเนี่ยเขาเอาการหลังเป็นตัวสำคัญนะ เนี่ย ในเจตนาสองอย่างคือปุพพเจตนานี้ก่อนทำถูกไหม
ค่ะ
กับอปละเจตนาเนี่ย เป็นเครื่องตัดสินว่ากุศลนั้นๆเนี่ยจะเป็นอุกกัตถกุศลหรือโอมกกุศลนั้นน่ะ เขาบอกอปละ ขอโทษอปละเจตนามีความสำคัญมากกว่าปุพพเจตนาถูกไหม
ค่ะ
การหลังอะ
อืม
หลังหลังทำแล้วอะ
ค่ะ
เพราะอปละเจตนาเนี่ยเป็นเจตนาที่เกิดขึ้นหลังจากทำกุศลนั้นๆสำเร็จแล้วนั้นเองด้วยเหตุนี้แม้ปุพพเจตนาจะไม่สุขขอโทษ
ค่ะ
เอาใหม่นะ
ไม่บริสุทธิ์
แม้ปุพพเจตนาจะไม่บริสุทธิ์
แต่
แต่อปละเจตนาบริสุทธิ์ก็จัดว่าเป็นอุกกัตถกุศล อ่าอีกคู่หนึ่งหรือแม้ปุพพเจตนาเนี่ยบริสุทธิ์ก็ตามถ้าอปละเจตนาไม่บริสุทธิ์กุศลนั้นก็จะเป็นโอมกะ
ค่ะ
ไอการหลังก็ทำการหลังเนี่ยมันประคองยากนะรักษาไว้ยากไง
ค่ะ แล้วบางทีแบบปีติเกินก็โลภะอีกใช่ไหมคะต้องระวังบางทีเราปีติเกินอ่ะถ้าเราเกิน
อ๋อไอ้นั่นมันก็
ก็ก็โลภะได้นะคะก็ต้องระวัง
อืม อ๋ออันนี้ก็ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
มันออกปลีกย่อยไปอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
แต่ก็ได้ได้อยู่แต่ว่าโดยหลักๆก็ การการหลังก็ต้องประคองไว้ไง
ค่ะ
ต้องรักษาไว้แต่มันมันรักษายากก็ว่าการหลังเนี้ย เออประคองยาก
แล้วถ้าเกิดเราเผลอไปเราก็คิดใหม่
ถูกสมมติว่าเออ ทำไปเกิดทีหลังไปรู้ว่าองค์นู้นองค์นี้ทำไม่ดีถูกไหม
ถ้าเผลอก็คิดใหม่
ใช่ป่ะ เออแต่แต่ให้เรารักษาใจเราไว้ใช่ไหมหรือว่ากุศลมันสำเร็จไปแล้วใช่ป่ะส่วนถ้าจะอีกนานก็อีกเรื่องนึง
ถ้าเผลอคิดไปแล้วก็คิดใหม่
บางคนบอกเอ้ยถ้าถ้าถ้ารู้งี้ไม่ทำก็ดีแต่แต่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ
นั่นก็ นั่นก็โอมกะเลย
งั้นกุศลทำแล้วหมดหมดเลยนะน่ะใช่ไหม
ใช่
เออทำดีไม่ต้องนาน พอถ้าคิดการหลังไม่ดีนี่หมดเลยนะ
ก็ก็คิดใหม่ค่ะ
เออถ้าคิดใหม่ได้ เออทำใหม่คิดใหม่
คิดใหม่
คิดใหม่ทำใหม่
ไม่ ไม่มีไม่ไม่สังกัดสีใด
อ่าเอานะ แต่แล้วก็ยุคนี้เนี่ยมันเยอะด้วยนะใช่ไหม ใช่ป่ะอ่าแล้วก็ไม่นี่ไม่อยากพูดออกออกสื่อเดี๋ยว
ๆพูดไปแล้ว
แต่วันนี้นี่พูดกลางๆไม่ได้เจาะลงไหนไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ถ้าไม่มีอัดนี้จะอาจจะพูดได้เยอะ โอเคโอเคอันนะแต่จริงเรื่องมันเยอะเดี๋ยวอ้าวเรากี่โมงแล้วไม่รู้
ค่ะได้ได้
โอ้โห จะเข้าเรื่องอื่นต่อได้ไหมเนี่ย
เพราะแต่ถ้าขึ้นเรื่องใหม่ไว้วันหลังพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะถ้าขึ้นเรื่องใหม่ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
อ๋อวันนี้มันยังไม่จบมะเนี่ย
เผื่อมันยาว
เออวันนี้ยังไม่จบมะเนี่ย
หัวหัวข้อใหม่หรือเปล่าฮะถ้าหัวข้อใหม่ก็พรุ่งนี้ก็ได้
เออ อ่ายังไม่จบขอนิดนิดอันนี้ อาจจะอาจจะเร็วนะอ่าหน้าร้อยสี่เนาะ
อ๋อลูปาน
อันนี้จะเป็นรูปรูปกุศลเจตนาห้าแล้วนะ
อ่าอ่า
อันนี้อือ เวลามันจริงเบรกหลังนี่เวลามันนิดเดียวนะ อ่าเอา เราเรา เราเราอ่านหมดหมดเลยได้ไหมอ่ะเนาะ จะได้อธิบายทีเดียวจบเลย
ค่ะ
เขามีแค่ไหนก็อ่านตามอ่านอ่านตามเข้าไปนั่นแหละ
ค่ะ
โอเคโอเค นะเอาชี้บนกระดานดีกว่านะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้นะมันมีห้าฌานนะ เอ่อแต่ข้อนี้หกเนี่ยเขารวมไปสองฌานอยู่ด้วยกันไง มันจะเป็นต้องรวมนะเพราะว่าภูมิเราข้างบนเนี่ยภูมิสามสิบเอ็ดเนี่ย มันมีจะถึงได้แค่จตุตฌานภูมิเอง ใช่ไหมแต่แต่ว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยเหมือนเหมือนเดิมนะไม่ได้ลดนะ จิตมันมันห้าฌานเหมือนเดิมนะอ่าเดี๋ยวก็ดูภาพนี้อ้าวนิดนึงห้าไปเลยนะ รูปปฐมฌานกุศลนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัยปฐมฌานวิบากนามขันธ์สี่ปฐมฌานภูมิปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันหกรูปทุติยฌานและตติยฌานกุศลนานะคณิกะเจตนาสองเป็นปัจจัยทุติยฌานวิบาก ไอ้นี่เขาตกคำว่าฌานหนังสือนะตติยฌานวิบากนามขันธ์สี่ ทุติยฌานภูมิปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันเจ็ด รูปจตุตฌานกุศลนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัยจตุตฌานวิบากนามขันธ์สี่ตติยฌานภูมิปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันแปด รูป ปัจจมฌาน กุศลนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัย ปัจจมฌานวิบากนามขันธ์สี่จตุตฌานภูมิปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติอิฏฐกัมมชรูปอสัญญาสัตตะกัมมชรูปเป็นปัจจยุบันอสัญอยู่มีที่เดียวนะ อยู่ที่ปัจจมฌานไง ข้างหน้าใช่ไหมก่อนหน้านี้รูปแค่สองหมวดนะไม่มีอสัญเนาะ อ่าโอเคอ่าทีนี้อ่านตามเขาไปเลยนะแต่เขาย่อไว้เนาะอันนี้อารูปนะ อ่านเอาอ่านอ่านตามเท่าที่มีหลักเก้าอากาสานัญจายตนะกุศล เอาใหม่เยี่ยหนึ่งเร็วไป <laughs> อากาสานัญจายตนะฌานกุศลนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัย อากาสานัญจายตนะฌานวิบากนามขันธ์สี่เป็นปัจจยุบันสิบสองนะเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานกุศลนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัย เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานวิบากนามขันธ์สี่เป็นปัจจยุบันที่เขาละไว้เนี่ยตรงนี้คือวิญญาก็อ่านตามนี้เข้าไปถูกไหมฮะแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวิญญาซะ ถูกเราก็อ่านได้อ่านตามไปเนาะแต่เราก็เปลี่ยนอาจินไปพอนะ ตรงนี้สี่ข้อนี่เป็นมรรคเจตนาสี่ ก็พูดหัวกระท้ายอ่ะสิบสาม โสดาปฏิมรรคนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัยโสดาปฏิผลนามขันธ์สี่เป็นปัจจยุบันสิบสี่อรหัตตมรรคนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเป็นปัจจัยอรหัตผลนามขันธ์สี่เป็นปัจจยุบันแล้วที่หายไปสองข้อนี่คือสกทาคามิมรรคนานะคณิกะเจตนาหนึ่งใช่ไหม สิบห้าก็อนาคามิมรรคนานะคณิกะเจตนาหนึ่งเอ่อ มรรคก็ใช่ผลถูกไหม โอเคนะครับ ปัจจัยได้เจ็ด เนาะ นั่นแหละ โอเค อ่ะ คงไปเนื้ออื่นต่อไม่ได้แล้วมั้งหมดนี้คงเลิกพอดีเนาะ
ค่ะค่ะเลิกเลิก
ว่าวันนี้ ว่าจะเอาให้จบจบยากกันเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
โอเคอ่ะฟังนิดหน่อยอย่างตัวนี้เอามานะ เอ่อหนังสือโยมเปิดไว้เดี๋ยวอาตมาจะไปดูกระดานเมื่อกี้นี้ ภูมิเนี่ย มันมีสี่ภูมิเท่านั้นนะ ภูมิสามสิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
ปฐมฌานภูมิสามเห็นไหม ทุติยฌานภูมิสาม จตุตฌานภูมิ ผิดอ่านผิด
ค่ะ
ตติยฌานภูมิสามจตุตฌานภูมิเจ็ดนะอยู่ไกลไม่รู้มองเห็นไหมไม่รู้ โอเค เอา โอเคนะ ภาพนี้มาเลย
นี่
โอเคนะ
มาแล้วมาแล้ว
ลงสือไปร้อยสี่นะ โอเคโอเค อ่านะอันนี้ไม่ยากนะค่อยๆดูนะเออ มาละ ห้า ชี้ไปเลยดีกว่าเนาะ ดูภาพนี้อันนี้โยมดูออกนะ
ค่ะ
แถวบนนี่ปัจจัยนะ จิตเนี่ย เท่ากันเลยนะฮะปัจจัยปัจจุบันนี้ใช้ห้าฌานตรงตรงกันเลยนะ แต่ภูมินี่เขามันมีสี่ภูมิเท่านั้นถูกไหมฮะ ที่ข้อหกที่เขารวมไปสองอันเนี่ยมันมันไม่ได้หายนะ กุศลชั่ววิบากห้าฌานตรงกันเป๊ะเลยเห็นไหม มันไม่ได้หายนะก็พูดรวมกันไว้ไง อ่าจิตเนี่ยเขานับเป็นปัญจกนัย ใช่ไหมครบแต่ภูมินี่เป็นเรียกว่าเอ่อ จตุกนัยนับแบบสี่สี่เพราะภูมิมีสี่ภูมิถูกไหมโอเค อ้าวนี่ ภาพนี้โยมดูออกนะ กุศลชั่ววิบาก จิตตรงกันเลยเห็นไหมมีห้าฌานเหมือนกันเลย รูปผสมฌานกุศลนั้นนะขันธกาเจตนาหนึ่งตรงนี้แหละใช่ไหม อ่ากุศลไงชั่ววิบากก็ รูป ไม่ใช่รูป ปัจจมฌานวิบากนามขันธ์สี่ แล้วดูนะผสมฌานหนังสือยอมดูเองนะ หนังสือยอมดูเองนะฮะผสมฌานภูมิสาม อะไร ขึ้นสองกระดานก็ไม่ได้ โยมอยู่ไกลนะมองมองเห็นป่ะไม่รู้ เนี่ยภูมิสามเบ็ดใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้าใครมีสมุดข้างหลังจะมีนะ
ค่ะ
ไม่รู้ละดูเองแล้วกัน อันนี้ยังไม่ชี้ดูนะเออนะ เอา ปริสัชชาปุโรหิตามหาพรหมา เล็กนะ อันเนี้ยอายุเขาโอ้โหอะไร กลับมันเขียนยังไงเนี่ย อ๋อ มันแต่แต่ละชั้นมันไม่เท่ากันนะปริสัชชาเนี่ย หนึ่งทับสามคืออะไรอ่ะ หนึ่งทับสามก็หนึ่งทับสองแล้วก็หนึ่ง อ่ะไปก่อนแล้วกันโอเคนะ ตามนี้นะภูมิตามนี้นะปฐมฌานภูมิสามใช่ไหม
ค่ะ
เอ้ยมันโค้ดมันเนี่ยมันหนึ่งทับสามคือกลับเท่าไหร่อ่ะโยมใหม่
ไม่รู้ลืมไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
มีไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าเอาไปต่อนะเออ ดูปัจจุบันนะ ภูมิเนี่ยปฏิสนธิกับไม่ใช่รูปเขาเอาภูมิกำกับหน้าไว้ใช่ไหมคือนำเกิดไง
ค่ะ
ปฏิสนธิก็ไม่ใช่รูปอ่ะไปเกิดอันนี้เป็นพวกพรหมแล้วนะใช่ไหมมันต้องบอกภูมิเขาด้วยภูมิที่อยู่เขาอ่ะคือปฐมฌานภูมินี่มันขึ้นหนังสือไม่ได้ที่จะมาขีดเส้นมาเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะได้
ใช่ไหมอ่ะ
เออ
มันเติมหน้าเข้าไปไง ต่อมานะแล้วก็ประวัติ อิฏฐะกับไม่ใช่รูปนะอันนี้กำลังอ่านข้อห้าอยู่นะ
อืม
ข้อห้าอยู่นะ
ค่ะ
โอเคต่อไปข้อที่หกจิตเท่ากันนะจิตก็เนี่ยนับเป็นปัญจกาในตรงกันนะกุศลชั่ววิบากห้าฌานตรงกันถูกไหม
ถูกค่ะ
โยมดูลูกศรก็รู้นี่ไงอ้าวข้อหกนี่ รูปทุติยฌาน และตติยฌานกุศลนานาคณิกาจตนาสองเห็นไหมฮะเนี่ย ใช่ป่ะ เขาพูดสองฌานไปด้วยกันเลย
ค่ะ
แล้วข้างหลังก็เท่ากันนะเขาดูจับจับคู่ใช่ไหม เดี๋ยวดูตามด้วยหนังสือ ทุติยฌานวิบากเห็นไหมนี่ไงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยเราไม่มีมือจะชี้นะไม่ไม่มีมือมือจะชี้นะเนี่ยมือถือหนังสืออยู่ <laughs> จะดูดูได้ไหมนี่ไงอ่ะดูที่สองนี่ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคแล้วอีกอันหนึ่งตติยฌานวิบากที่กี้บอกคำว่าฌานตกไปอะ เห็นไหม
ค่ะ
มันเท่ามันหน้าหลังเหมือนกันเลยนะแต่ก็พูดทีเดียวสองฌานเลยไง ข้างหน้าในกุศลข้างหลังเป็นวิบาก เนาะ ทันเนาะ
ค่ะ
คอมมาไอ้หลังก็นำขันธ์สี่ต้องคอมมาไปนะ
ค่ะ
เออเนี่ยดูให้ออกนะทีนี้ ปฏิสนธิก็ไม่ใช่รูปที่เราเรียกกันเนี่ยนี่เอาภูมิเข้ามาเติมหน้าไว้เพราะพรหมมันต้องมีภูมิอยู่ใช่ไหม นี่ไงทุติยฌานทุติยฌานภูมิสามรีบๆพูดมันจะมันจะพันๆแล้วเนี่ย
ทุติยฌาน
ทุติยฌานภูมิสามอะไรใครมีหนังสือดูหลังปกหนังสือ ปริตตาภาอัปปมานาภาอาภัสรา
สุภกินหา
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เอาเอาทุติทุติยฌานภูมิก่อน
อ๋อ ทุติ
ใช่ไหม
ทุติยฌานภูมิสาม
เออ ปริตตาภาเนี่ยอันนี้ดูง่าย
อ๋อขอโทษค่ะใช่ใช่ใช่
สอง สองมหากัป อัปปมานาภาสี่มหากัป อาภัสราแปดมหากัปอันนี้พูดตามชีตนะ
ค่ะ
เออเราไม่ได้จำได้นะ <laughs> อย่าพระพรดูข้างบนมันเล็กมากนะมองไม่เห็น แล้วโอ้ตาดีนะเนี่ย
โอ้โห
อย่างนี้ต้องซูมเข้ามาดูหน่อย โอเค
โอ้โหตาดีมาก
เออตาดีนะเนี่ย
อภัสรา
เนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้รูปเนี่ย นะเออดูเออไม่ชีมีพอดีเลยนะ เออ คือภูมิแต่ละอารันเนี่ยโยมใหม่จำได้ไหมแต่ละอันเขาแปลมันมีความหมายอะไร
อุ้ยจำไม่ได้มันความสว่าง
เออ
ความสว่างมากน้อยต่างกัน
มันมี ใช่ ปริศเล็กน้อยอภัสรานี้สว่างใช่ไหม
ค่ะ
เออความสว่างอะไร
อืม
เนี่ย เรียนมันก็จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วนะ
ค่ะตั้งแต่ปออะไรอย่างนี้
ใช่ก็น่าจะเป็นมัชฌิมตรีอะเรื่องพวกนี้ภูมิมันนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่ละชื่อเขาจะมีความหมายเขานะใช่ไหมอืมแต่ว่าจะคนก็มีเวลาที
ค่ะใช่ค่ะ
เอ่ออาภัสราเรียกว่าอาภัสรานี่ไม่ไม่ไม่ใช่มิสเวิร์เลยไม่ใช่นะ <laughs> นางงามจักรวาลใช่ไหม อันนี้ได้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดนะ
โอ้โห
ใช่ไหม ทุกวันนี้ยังอยู่นะ อ้าวจบแล้วไม่เลิกแล้ว
จบที่อภัสรา
จบที่อภัสรา
สองพันห้าร้อยแปด
สองพันห้าร้อยแปดเออแล้วมีปุ๋ยคนนะปุ๋ยปุ๋ยพรทิพย์ ปุ๋ยพรทิพย์ใช่ไหมอันนี้ได้ได้ปีสามหนึ่ง
โอ้โห
ปุ๋ยพรทิพย์หน้าหิรัญกนกใช่ไหม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โอ้โห
พรุ่งนี้ค่ะพระอาจารย์พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาต่อแล้วนะ
ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
เอออืม เอาเอาเอา
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้พระอาจารย์
เรื่องโอเคโอเค ไม่จบแล้ว
จบจบจบก็รีบๆก็ไม่มี
นี่มามาจบตรงตรงอภัสรานี่เองอะ
อภัสราตรงปุ๋ยค่ะพระอาจารย์
เออปุ๋ย